อ่าโอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมกันเนาะ อ่า ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ อ่า เรามาดูสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมกันดีกว่าว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมมันมีความสัมพันธ์กันยังไงเนาะ สิ่งมีชีวิตคืออะไรในความคิดของเรา สิ่งมีชีวิตก็อย่างเราใช่ไหม อย่างคน อย่างสัตว์ อย่างพืชใช่ไหม คือสิ่งมีชีวิต อ่ะ แล้วสิ่งแวดล้อมล่ะ ทุกคนพอจะรู้ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยพร้อมกันนะคะ สิ่งมีชีวิตคืออะไร สิ่งมีชีวิตหรือว่า organism มันก็คือสิ่งที่เป็นยังไง มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร และต้องการที่อยู่ และสามารถสืบพันธุ์ได้ และต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิต อ่ะ ลักษณะที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตก็คืออย่างแรกเลยต้องมีการเจริญเติบโต คำว่าต้องมีการเจริญเติบโตหมายถึง มันจะต้องมีการขยายเปลี่ยนแปลงลักษณะ เออ มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะออกไป อย่างเช่นมนุษย์เนี่ย พอเราโตขึ้นใช่ไหม ตัวเราก็ขยายขึ้น ความสูงเพิ่มขึ้น แขนขายาวขึ้น อะไรเงี้ย มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตา มีการเปลี่ยนแปลง เอ่อ สี สีของขน อาจจะแบบ อ่ะ ตอนเล็กๆ อย่างลูกนกเนี่ย ตอนเล็กๆ ขนมันจะตัวแดงๆ แต่พอแบบ พอมันโตขึ้น เอ่อ มันโตขึ้นเนี่ย ขนมันก็จะเริ่มเป็นสีดำ สีเหลือง อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ตามแต่ละสายพันธุ์ของเขา แบบเนี้ยคือสิ่งมีชีวิตต้องมีการเจริญเติบโต แบบที่สอง สิ่งมีชีวิตต้องเคลื่อนไหวได้ด้วยพลังงานที่เกิดขึ้นในร่างกาย คืออะไร การที่เคลื่อนไหวได้ด้วยพลังงานที่เกิดขึ้นในร่างกาย อย่างเช่นเราวิ่งเราเดิน เราไม่ต้องมีคนแบบมาผลักเรา หรือว่าแบบมาลากเราไปอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเดินได้ด้วยตัวเอง ขยับร่างกายได้ด้วยตัวเอง ด้วยพลังงานที่อยู่ข้างในร่างกายเนาะ มันจะไม่เหมือนกับสิ่งไม่มีชีวิต อย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ย เขาเคลื่อนที่ไม่ได้ เราต้องใส่แรงผลักเข้าไป เราต้องผลัก ต้องดัน ต้องดึง มันถึงจะเคลื่อนที่ได้ พวกนี้คือสิ่งไม่มีชีวิต แต่อย่างมนุษย์ อย่างคน อย่างสัตว์เนี่ย สามารถเคลื่อนที่เองได้ เคลื่อนไหวเองได้ อ่ะ พืช พืชเคลื่อนไหวเองได้ไหม นึกออกไหม สมมติพืชที่เป็นรู้จักพืช อ่า ใบเถาไหม พืชที่มีเถา เถาวัลย์อะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะชู ชูลำต้นของตัวเองไปหาแสงได้ พันเสาขึ้นไป พันตึกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย พืชก็สามารถเคลื่อนไหวเองได้ใช่ไหม โอเค อันที่สาม สืบพันธุ์ได้ สิ่งมีชีวิตต้องสืบพันธุ์ได้ อันนี้สำคัญ เขียนหัวใจเอาไว้หนึ่งดวง ว่าสิ่งมีชีวิตจำเป็นที่จะต้องสืบพันธุ์ได้ จะต้องที่จำเป็นที่จะต้องมีการสืบพันธุ์ ขยายเผ่าพันธุ์ อ่า การสืบพันธุ์ได้เนี่ยมันจะมีทั้งสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศและโดยไม่อาศัยเพศ โดยอาศัยเพศก็คือมีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียใช่ไหมมาผสมพันธุ์กัน มีการปฏิสนธิกันเกิดเป็น ลูกหลานขึ้นมาหรือสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศอย่างเช่นพวกแบคทีเรีย พวกไวรัสพวกเนี้ยเขาสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศอ่าเขาสามารถแบ่งตัวเองได้ สามารถที่จะขยายแพร่พันธุ์ได้โดยที่ไม่ต้องมีการผสมพันธุ์เลยแต่สิ่งมีชีวิตต้องสืบพันธุ์ได้ต้องมีการรักษาเผ่าพันธุ์ดำรงชีวิตเอาไว้ อันที่สี่ สิ่งมีชีวิตสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้หมายความว่าอะไร สิ่งมีชีวิตต้องมีการรักษาสมดุลยภาพ ใช่ไหม อย่างเช่นสัตว์ก็จะมีสัตว์เลือดเย็นสัตว์เลือดอุ่นใช่ไหมอย่างมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์เลือดอุ่นเนาะร่างกายของเราเนี่ยมีอุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศาก็คือไม่ว่าอากาศข้างนอกจะลบสิบลบยี่สิบแต่ร่างกายของเราอุณหภูมิข้างในจะสามสิบเจ็ดองศาอยู่ที่เดิมเป็นสัตว์เลือดอุ่นคืออุณหภูมิคงที่แต่สัตว์เลือดเย็นเนี่ย ก็ จะอุณหภูมิในร่างกายเขาก็จะแปรผันตามกับอุณหภูมิข้างนอกอ่ามีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมมีการ เขาเรียกอะไรมีการเอ่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าอ่ามีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยยังไงอย่างเช่นดอกทานตะวันอย่างเงี้ยดอกทานตะวันเนี่ย เขาจะมีสิ่งเร้าคือแสงเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นดอกทานตะวันก็เป็นไง หันเข้าหาแสงใช่ไหม เนี่ยมีการ แบบตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้พวกนี้คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนาะอันที่ห้าประกอบไปด้วยเซลล์หนูต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันประกอบขึ้นด้วยเซลล์เซลล์เป็น เป็นหน่วยเล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตเซลล์เนี่ยมันจะมีการแบ่งตัวไปทำเป็นอวัยวะต่างๆไปทำหน้าที่ต่างๆแล้วอวัยวะเหล่านั้นก็รวมกันเป็นระบบรวมกันเป็นร่างกายรวมกันเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเอง อันที่หก สิ่งมีชีวิตต้องมีการหายใจ เพราะฉะนั้นหนูสังเกตเลยอะไรที่หายใจได้คือสิ่งที่มีชีวิต อ่ะคนสัตว์พืชพืชก็หายใจได้ใช่ไหมเนี่ยพวกเนี้ยเมื่อหายใจได้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตถ้าหายใจไม่ได้แปลว่าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแค่นี้อ่าง่ายๆเลยอันนี้ ส่วนข้อเจ็ดกับข้อแปดอันนี้มันจะสอดคล้องกันก็คือเมื่อสิ่งมีชีวิต ได้รับอาหารต้องการอาหารเนาะเพราะมันจะต้องใช้ในการเจริญเติบโตก็ต้องการอาหารและแร่ธาตุ เมื่อมันได้อาหารและแร่ธาตุเสร็จแล้วเนี่ยกินเข้าไปก็ต้องมีการขับถ่ายของเสียออกมา เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะมีการขับถ่ายของเสียด้วย อ่าอย่างพืชพืชมีการขับถ่ายของเสียไหม มีใช่ไหมพืชจะไม่ได้ขับถ่ายของเสียมาในรูปของอุจจาระปัสสาวะแบบเราแต่ว่าพืชจะขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของก๊าซแล้วก็ไอน้ำผ่านทางปากใบเนาะ อ่าโอเคตอนนี้สิ่งมีชีวิตเรารู้แล้วว่าสิ่งมีชีวิตคืออะไรต่อไปสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมคืออะไรสิ่งแวดล้อมหรือ environment ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวมนุษย์ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต สามารถจับต้องมองเห็นได้รวมไปถึงวัฒนธรรมแบบแผนประเพณีความเชื่อที่เกี่ยวโยงกันเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นวงจรเป็นวัฏจักรที่เกี่ยวข้องกันไปทั้งระบบอย่างเช่นหนูอยู่ที่โรงเรียนสิ่งแวดล้อมของหนูคืออะไรก็คือตึกอาคาร หมาแมวที่เดินอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมเพื่อนๆหรือว่า บรรยากาศรอบข้างพวกนี้คือสิ่งแวดล้อมของหนูทั้งหมด โอเค สิ่งแวดล้อมเนี่ยจะสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือสิ่งแวดล้อมที่ อยู่ในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเนาะเกิดจากธรรมชาติเลย จะแบ่งเป็นสองอันคือทางกายภาพทางกายภาพคือไม่มีชีวิตเป็นสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติที่ไม่มีชีวิตเช่นอากาศดินภูเขาทะเลพวกนี้ ส่วนอีกแบบก็คือสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพคือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติแบบชีวภาพก็คือมีชีวิตด้วยเช่นพืชสัตว์แบคทีเรียมนุษย์ อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติจะมีสองแบบก็คือทางกายภาพคือไม่มีชีวิตแล้วก็ทางชีวภาพคือมีชีวิตนะคะ อันที่สอง สิ่งแวดล้อมแบบที่มนุษย์สร้างขึ้นตรงตัวเลยคือมนุษย์สร้างเราสามารถมองเห็นจับต้องได้เช่นเครื่องนุ่งห่มอาคารถนน โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีทั้งแบบธรรมชาติแล้วก็มนุษย์สร้างขึ้น พี่อยากให้เราดูแผนผังอันนี้ อ่ะแผนผังนี้นะมันคือแผนผังที่จะบอกว่าสิ่งมีชีวิตมันจะสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมยังไงดูสิ่งมีชีวิตหรือ organism สิ่งมีชีวิตมันเกิดจากเซลล์เหมือนที่พี่บอกมันมีการแบ่งตัวมีการรวมกันเป็นระบบมีการเกิดเป็นร่างกายเกิดเป็นอวัยวะขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตคือนี่หนึ่งตัวเดียวๆนี่คือเพนกวินหนึ่งตัวก็คือสิ่งมีชีวิตหนึ่งชนิดหนึ่งตัว คนหนึ่งคนต้นไม้หนึ่งต้นแบบนี้คือสิ่งมีชีวิตพอสิ่งมีชีวิตหลายๆสิ่งมีชีวิตมารวมกันมันจะกลายเป็นประชากร เห็นไหมมีเพนกวินหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเรื่อยๆคือประชากรเป็นประชากรเพนกวิน หมายถึงสิ่งมีชีวิต หนึ่งตัวเนี่ยถ้าถ้ามีคนเดียวหรือมีแค่ตัวเดียวเนี่ยเราเรียกสิ่งมีชีวิตแต่ถ้ามีสองสามสี่ห้าขึ้นไปเนี่ยคือประชากรเป็นประชากรเพนกวินอ่ะถ้าเป็นเสือก็เป็นประชากรเสือถ้าเป็นกระต่ายก็เป็นประชากรกระต่าย อะไรอย่างนี้ ทีนี้ พอสิ่งมีชีวิตและมารวมกันหลายๆสิ่งมีชีวิตรวมเป็นประชากร ทีนี้พอประชากรหลายๆประชากรมารวมกันมันจะเกิดเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตหรือ community อ่ะดูแบ่งในภาพนี้ อันนี้คือ กลุ่มประชากรแมวน้ำและอันนี้คือกลุ่มประชากรของเป็ด อ่ามันคือกลุ่มของประชากรหลายๆกลุ่มที่มารวมกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันเราเรียกว่ากลุ่มของสิ่งมีชีวิต โอเคนะพอ กลุ่มของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมาอยู่แล้วเนี่ยมันจะต้องมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนาะสัมพันธ์ทั้งกับกลุ่มของประชากรเองสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดเป็นระบบนิเวศขึ้นมา เออระบบนิเวศคืออะไรระบบนิเวศมันก็คือสิ่งที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นมีแหละมีต้นหญ้ามีน้ำมีสัตว์น้ำมีแมลงมีพืชมีสัตว์บกสัตว์ปีก ชั้นบรรยากาศทุกอย่างรวมกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันพวกเราเลยเรียกว่าเป็นระบบนิเวศ อ่ามันจะมีกลุ่มของสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลย แล้วระบบนิเวศบนโลกใบนี้ก็ไม่ได้มีแค่ระบบนิเวศเดียวถูกไหมมันมีทั้งระบบนิเวศอากาศ ระบบนิเวศน้ำระบบนิเวศใต้พื้นดินระบบนิเวศบนบก มันมีหลายระบบนิเวศรวมกันอยู่ในโลกใบนี้มันเลยเกิดเป็นโลกของสิ่งมีชีวิตหรือไบโอสเฟียร์ขึ้นมา โอเคตรงแผนผังตรงนี้หนูเข้าใจนะ สิ่งมีชีวิต ตัวเดียวเราเรียกสิ่งมีชีวิตใช่ไหมพอมีสิ่งมีชีวิตหลายๆตัวรวมกันเราเรียกประชากร มีหลายๆประชากรรวมกันเราเรียกกลุ่มของสิ่งมีชีวิต หลายๆกลุ่มของสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันสัมพันธ์ทั้งตัวตัวในกลุ่มเองสัมพันธ์กับคนนอกกลุ่มสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมข้างนอกเกิดเป็นระบบนิเวศ แล้วหลายๆระบบนิเวศรวมกันก็เกิดเป็นโลกขึ้นมานั่นเองโอเคผ่านนะคะ ต่อไปความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเรารู้แล้วว่าระบบนิเวศเนี่ยมันหมายถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นๆเช่นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าก็จะมีความสัมพันธ์กับป่าไม้แล้วเราก็จะเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่าระบบนิเวศป่าไม้เหมือนในรูปนี้ ก็อาจจะมีต้นไม้มีลำธารอาจจะมีแมลงมีสัตว์ป่า แต่มันอยู่ด้วยกันแล้วก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันเราเรียกว่าระบบนิเวศป่าไม้นั่นเอง อ่ะ ต่อไปสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ในระบบนิเวศเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันมันมีความสัมพันธ์กันในลักษณะต่างๆเช่นมดกินซากแมลงที่ตายจิ้งจกกินแมลงเป็นอาหารวัวกินหญ้า ต้นหญ้าเจริญเติบโตได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พวกนี้คือแต่ละแต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ของเขาเหมือนอย่างอันนี้มดกินซากแมลงที่ตายแสดงว่ามดเนี่ยเป็น ผู้บริโภค ใช่ไหมที่มากินซากแมลงที่ตายเนาะเนี่ยวัวกินหญ้า วัวก็เป็นผู้บริโภคหญ้าเป็นผู้ ผลิตอ่าหญ้าเป็นผู้ผลิตเพราะว่าหญ้าเนี่ยมันสามารถสร้างอาหารเองได้สังเคราะห์แสงเองได้เนาะวัวก็มากินหญ้าเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยมันจะมีความสัมพันธ์การเป็นห่วงโซ่อาหารก็คือมีผู้ผลิต มีผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองอันดับที่สาม เป็นห่วงโซ่อาหารแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่สายเดียวอาจจะมีสายอื่นอาจจะเป็นอ่ะตรงนี้เป็นต้นหญ้า อันนี้เป็นหนอน แต่อันนี้ก็เป็นวัวด้วย สมมตินี่คือวัว อ่ะวัวกินหญ้าหนอนก็กินหญ้า ใช่ไหมแล้วอันนี้อาจจะอาจจะเป็นนก พี่เขียนละกัน นก เออใครกินวัวดีอ่ะอ่ะคนคนคน โอเคคนคนเห็นไหมมันมีหลายสายที่มา เกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันคนก็อาจจะกินนกด้วยอ่ะ เห็นไหมแบบเนี้ยเขาเรียกว่าสายอาหาร อ่ามีความสัมพันธ์กันเป็นแบบทั้งห่วงโซ่อาหารก็คือสายเดียวและมีความสัมพันธ์แบบสายใยอาหารก็คือมีหลายๆสายมา มารวมรวมกันเกิดเป็น ระบบขึ้นมา เพราะฉะนั้นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเนี่ยมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเราจะสามารถจำแนกความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตได้ดังนี้ อันแรกความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันจะมีความสัมพันธ์เป็นแบบบวกบวก ก็คืออะไร การอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดขึ้นไปซึ่ง ต่างได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายและสามารถแยกออกจากกันได้ สังเกตตรงนี้นะสามารถแยกออกจากกันได้เช่นดอกไม้กับแมลง ควายกับนกเอี้ยงเออดอกไม้กับแมลงแมลงตัวนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องเกาะกับดอกไม้ดอกนี้ดอกเดียวถูกไหมมันสามารถไปเกาะกับดอกอื่น ใช่ป่ะแล้วก็มาเกาะกับดอกนี้อ่าแล้วก็มากินน้ำหวานของดอกนี้แต่แมลงตัวนี้พอไปเกาะกับดอกอื่นก็อาจจะมีละออง เรนูติดมานะ แล้วก็พอมากินดอกนี้ละอองเรนูก็อาจจะปลิวตกเข้าไปทำให้เกิดการผสมพันธุ์กับดอกไม้ดอกนี้ก็ได้นี้เห็นไหมได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็คือแมลงเนี่ยเขาก็ได้น้ำหวานส่วนดอกไม้ก็ได้การผสมพันธุ์ ควายกับนกเอี้ยงก็เหมือนกันนกเอี้ยงเนี่ยเขาก็บินไปบินมา อ่าแต่เขามาได้มาเกาะอยู่บนหลังควายเขาก็ได้อะไรอาหารใช่ไหมจากแมลงที่มันมาเกาะอยู่บนตัวควายส่วนควายก็ได้ทำความสะอาดตัวเองเนี่ยก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแต่เขาไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ส่วนความสัมพันธ์แบบที่สองคือพึ่งพากัน มีความสัมพันธ์แบบบวกบวกเหมือนกัน เหมือนกับอันเมื่อกี้เลยอันนี้ก็บวกบวกอันนี้ก็บวกบวกแต่อันนี้เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดโดย ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแต่เมื่อแยกออกจากกันจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะอย่างเช่นลากับสาหร่ายสีเขียวที่เราเรียกว่าไลเคน ตัวสาหร่ายสีเขียวเนี่ยเขาสามารถสังเคราะห์แสงเองได้อ่าเขาสามารถที่จะสร้างอาหารเองได้ แต่เขาจะต้องจำจำเป็นที่จะต้องใช้ความชื้นจากลาเข้ามาช่วย ส่วนลาไม่สามารถสังเคราะห์แสงเองได้ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องใช้อาหารจากสาหร่ายสีเขียว อ่าเขาจำเป็นที่จะต้องใช้อาหารจากสาหร่ายสีเขียวเพราะฉะนั้นสองอันเนี้ยมันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน เออมันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันมันไม่สามารถที่จะแยกกันอยู่ได้ แบบนี้คือความสัมพันธ์แบบพึ่งกันต่างกันนะบวกบวกแบบนี้คือแยกกันอยู่แต่บวกบวกบวกแบบนี้คือไม่ต้องแยกกัน ห้ามแยกกันอ่าห้ามแยกกัน โอเคอันต่อไป ความสัมพันธ์แบบอิงอาศัยคือมีความสัมพันธ์แบบบวกกับศูนย์ก็คือเป็นการอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่สองในลักษณะที่ ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ส่วนอีกฝ่ายไม่ได้แล้วก็ไม่เสียประโยชน์อย่างเช่นฉลามกับเหาฉลามหนูดู ตัวเหาฉลามเนี่ย ตัวเล็กๆตัวนี้เขาจะได้ประโยชน์จากฉลามตรงที่เขาจะได้กินเศษอาหารแล้วก็ได้รับการปกป้องจากฉลามด้วยเพราะฉลามตัวใหญ่ ส่วนฉลามเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยก็คือฉันก็อยู่ของฉันดีๆมีแค่ ก็ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาอยู่อยู่ดีๆอยู่แล้วแต่ว่าเผอิญมีตัวเหาฉลามเนี่ยเข้ามาขออาศัยด้วยอันนี้คือความสัมพันธ์แบบอิงอาศัย ส่วนความสัมพันธ์แบบที่สี่คือความสัมพันธ์แบบล่าเหยื่อหรือ predator พวกนี้มีความสัมพันธ์แบบบวกกับลบอันนี้ไม่น่ายากคือการอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดซึ่งฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่าก็คือมีความแข็งแรงมากกว่ามีอำนาจมากกว่าส่วนอีกฝ่ายหนึ่งถูกล่าเราจะเรียกว่าเหยื่อ ใช่ไหมนกกินหนอนกบกับแมลงเงี้ย นกเขาก็ มากินหนอนเป็นอาหารหนอนคือสู้อะไรไม่ได้ก็คือต้องยอมเป็นอาหารของนกเพราะฉะนั้นเป็นบวกกับลบเนี่ยกบกับแมลงอย่างนี้นะ อันนี้ความสัมพันธ์แบบปรสิตก็คือมีความสัมพันธ์แบบบวกกับลบเหมือนกันแต่ต่างกันยังไงมันเป็นการสัมเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดโดยที่สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไปอาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง โดยผู้อาศัยจะได้ประโยชน์ส่วนผู้ถูกอาศัยจะเสียประโยชน์เช่นเห็บกับสุนัขเหากับคนอ่ะหนูดูความแตกต่าง อันนี้เป็นบวกกับลบเหมือนกันนี่ก็บวกกับลบแต่อันนี้บวกกับลบแบบล่าเหยื่อคือ เขาไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหมนกก็บินไปบินมาหนอนก็ไต่ไปไต่มาแต่พอนกบอกฉันหิวข้าวฉันต้องมากินเธอแล้วล่ะเธอก็ต้องยอมเป็นอาหารของฉันแต่ความสัมพันธ์แบบปรสิตคือเขาต้องอยู่ด้วยกันเหมือนเห็บตัวเนี้ย เห็บตัวนี้ก็คือต้องยอมอยู่กับ ต้องอยู่กับสุนัขใช่ไหมแล้วก็ดูดเลือดไปเรื่อยๆเนี่ยเหาเนี่ยก็ต้องอยู่กับคนใช่ไหมแล้วก็ดูดเลือดดูดอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาต้องอาศัยอยู่ด้วยกัน นะความสัมพันธ์แบบปรสิตคือสิ่งมีชีวิตสองชนิดต้องอาศัยอยู่ด้วยกันนั่นเอง และอันสุดท้ายคือภาวะแข่งขัน competition สัมพันธ์แบบลบๆแบบนี้เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตที่มีการแย่งปัจจัยในการดำรงชีวิตเหมือนกัน ทำให้เสียประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอยู่หนังในภาพ เสือ นก อาจจะมีหมาป่าอยู่ข้างหลัง พวกนี้เขาต้องการอาหารเหมือนกันก็คือตัวม้าลายที่น่าสงสารของเรา ม้าลายตายแล้วเพราะฉะนั้นสิงโตเนี่ยเขาล่าม้าลายมาเขาเสียประโยชน์ตรงที่ไหนตรงที่เขาต้องแบ่งอาหารให้กับสัตว์อื่นๆด้วยเขาไม่ได้ได้ม้าลายมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะต้องมีการต่อสู้อาจจะต้องเจ็บตัวอาจจะต้องอะไรเงี้ยก็คือเป็นสภาวะแข่งขันเขาก็ต้องแย่งชิงมาให้ได้มากที่สุด ใช่ไหมอ่าหรือพืชหลายชนิดที่เจริญเติบโตอยู่ในบริเวณเดียวกันอย่างเช่นเราปลูกพืชแล้วมีวัชพืชขึ้นอย่างเงี้ยวัชพืชมันก็จะไปแย่งอาหารของพืชที่เราปลูก เนาะ เวลาเราใส่ปุ๋ยใส่น้ำลงไป มันวัชพืชเนี่ยมันก็จะแย่งปุ๋ยแย่งน้ำจากพืชที่เราต้องการเพราะฉะนั้นพวกนี้คือสภาวะแข่งขัน โอเคทุกคนเข้าใจนะคะ ทีนี้ สรุป สิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งที่มีตัวตนต้องการพลังงานและสามารถสืบพันธุ์ได้อันนี้พี่ก็เน้นอยู่เหมือนเดิมว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยลักษณะสำคัญของเขาคือสืบพันธุ์ได้ และสิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็ได้ และความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตมีหกแบบได้แก่บวกบวกคือได้ประโยชน์ร่วมกันกับพึ่งพาอาศัยกัน แตกต่างกันยังไงได้ประโยชน์ร่วมกันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกันแต่พึ่งพาอาศัยกันต้องอยู่ด้วยกัน บวกกับศูนย์อิงอาศัยก็คือตัวหนึ่งได้ประโยชน์อีกตัวหนึ่งก็เฉยๆไม่ได้ไม่เสีย อ่าเหมือนฉลามเหาฉลามใช่ไหม อันนี้ บวกกับลบก็คือเป็นความสัมพันธ์แบบล่าเหยื่อ กับปรสิตล่าเหยื่อเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันแต่ปรสิตจำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมส่วนอันสุดท้ายเป็นความสัมพันธ์แบบลบลบก็คือสภาวะแข่งขันก็คือเสียประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ อ่า อันนี้คือแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะก็คืออันนี้สามข้อนี้นะเดี๋ยวหนูต้องทำมาให้พี่แล้วก็ อ่าส่งมาในกลุ่มก็ได้เนาะ อันนี้เรามาดูข้อสอบ ข้อใดเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตแบบฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์และอีกฝ่ายไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ อ่านดีๆนะ แบบฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์และอีกฝ่ายไม่ได้ไม่เสียประโยชน์แสดงว่ามันเป็นบวก ศูนย์เออเป็นบวกกับศูนย์อ่ะหนูดูแต่ละอัน กอไก่เป็นบวกกับศูนย์ไหมกอไก่เป็นอะไร กอไก่เป็นบวกกับ ลบ โอเค ขอไข่ขอไข่เป็นยังไง สภาวะแข่งขัน ลบกับ ลบอืมพึ่งพาอาศัยเป็นยังไง พึ่งพาอาศัยเป็นบวกกับ บวก ใช่ไหมพึ่งพาอาศัยแต่ว่าจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันเนาะพึ่งพาอาศัยเป็นบวกบวก ต่อไปอิงอาศัยก็ต้องเป็น บวกกับ ศูนย์ใช่ไหมอิงอาศัยก็คือฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายก็ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ ต้องตอบข้อ งองูโอเค ข้อสองข้อใดเป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์การแยกกันอยู่จะทำให้เกิดผลเสีย อ่ะให้เวลาคิด ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์การแยกกันอยู่จะทำให้เกิดผลเสีย อย่างเช่น อะไรดี เหมือนที่พี่ยกตัวอย่างคือ ไลเคนใช่ไหม ไลเคนก็คือลากับสาลายสีเขียว อ่ะ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์การแยกกันอยู่จะทำให้เกิดผลเสียแบบนี้เป็นแบบบวกกับ บวก บวกกับบวกที่เราสรุปไปเมื่อกี้บวกบวกมันมีสองแบบ ก็คือแบบได้ประโยชน์ร่วมกันกับแบบพึ่งพาอาศัยกันแบบนี้คือได้ประโยชน์ร่วมกันไหม ไม่ใช่ไหมเพราะว่า เขาได้ประโยชน์ร่วมกันแหละแต่ถ้าทำให้เขาแต่ถ้าเขาแยกกันอยู่เนี่ยเขาจะเกิดผลเสียเพราะฉะนั้นแบบนี้มันต้องเป็นแบบพึ่งพาอาศัยกัน โอเค อันที่สามข้อใดเป็นความสัมพันธ์แบบแข่งขันกัน แข่งขันกันอ่ะหนูดู กวางกับเสือ อันนี้แข่งขันไหม ไม่ไม่ใช่ไหมเอออันนี้ต้องเป็น ผู้ล่ากับเหยื่อเนาะ ขอไข่ล่ะสิงโตชีต้า อ่าถูกต้องแข่งขันกันเพราะว่าสิงโตกับชีต้าเขากินอาหารเหมือนกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี้ยมันมีปัจจัยเหมือนเหมือนกันเขาต้องแย่งชิงกันเพื่อความอยู่รอดเนาะ ข้อ สี่ มาข้อใดเป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยมาหนูดู ต้องตอบข้ออะไรคะ ฉลามเหาฉลามพึ่งพาอาศัยไหม อันนี้เป็น อิงอาศัยโอเคค่ะอิงอาศัยบวกศูนย์อ่ะรากกับสาหร่ายสีเขียวพึ่งพาไหมคะ พึ่งพาเนาะเป็นบวกบวก ปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเลเป็นไงพึ่งพาไหม พึ่งพา บวกกับบวกปูเสฉวนก็ต้องการที่อยู่ อ่าใช่ไหมดอกไม้ทะเลเขาก็ต้องการขยายพันธุ์เหมือนกันโอเคเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อ ขอควายเก่งมาก ข้อสุดท้ายข้อห้าความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตแบบใดที่สิ่งมีชีวิต เสียประโยชน์ทั้งคู่ อันนี้ไม่น่ายากเสียประโยชน์ทั้งคู่ต้องเป็น ลบกับ ลบก็คือ แข่งขันกันโอเค ถูกต้องมีใครถูกทุกข้อบ้าง <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราทำการบ้านมาส่งนะ เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าเราเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ